เดี๋ยวช่วงนี้มาดูในส่วนของเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกัน เป็น ข่าวสารที่คุณผู้ฟังหลายท่านก็รอกันอยู่นะคะ อสอบถามกันเข้ามาตลอดเลยนะคะ วันนี้ก็เลยนำมาพูดคุยกันเป็นเรื่องแรกเลยนะคะ ในเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยยืนยันชาวนา สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะคะ ได้เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ นายปราโมทเจริญศิลป์นะคะ ซึ่งก็เป็นนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ซึ่งก็ได้บอกนะคะว่าที่ประชุมเนี่ยได้มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยช่วยไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินสิบไร่นะคะ หรือครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ หลังพบว่ามีพี่น้องเกษตรกรที่มีที่ดินทำกินไม่เกินสิบไร่เนี่ยเป็นจำนวนมากประมาณ สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น ครัวเรือนนะคะ โดยจะใช้วงเงินดำเนินการอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทค่ะ โดย ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้แจ้งต่อที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติว่าจะยกเลิกการดำเนินโครงการปุ๋ยคนละครึ่งที่เคยขอกรอบวงเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ไว้นะคะจำนวน สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ส่วนที่เพิ่มมาอีก เก้าพัน ล้านบาทค่ะ ผู้แทนธกสเนี่ยได้แจ้งต่อที่ประชุมนะคะว่า สามารถบริหารจัดการได้ค่ะ โดยจะเป็นการนำเงินธกสเนี่ยมาใช้ก่อน แล้วรัฐบาลจะตั้งงบประมาณคืนต่อไป โดยหลังจากนี้นะคะ ก็จะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในช่วงการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีอีก สาม โครงการนะคะ ที่ได้มีการอนุมัติไปก่อนหน้านี้แล้ว นั่นก็คือโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ธกสเนี่ยได้มีการจ่ายสินเชื่อตามโครงการให้พี่น้องเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่ปลูกข้าวทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ เพื่อที่จะชะลอข้าวเปลือกไว้ในยุ้งฉางเกษตรกร แล้วก็สถาบันเกษตรกร สาม ล้านตันข้าวเปลือกนะคะ แล้วก็โครงการที่สองเป็นโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนับสนุนสินเชื่อแก่สถาบันเกษตรกร ซึ่งก็ประกอบไปด้วยสหกรณ์การเกษตร กลุ่ม กลุ่มเกษตรกรนะคะ วิสาหกิจชุมชน แล้วก็ศูนย์ข้าวชุมชน เพื่อที่จะ รวบรวมข้าวเปลือกเพื่อจำหน่ายและแปรรูปนะคะเพื่อการแปรรูปวงเงินสินเชื่อเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทคิดเป็นข้าวเปลือก หนึ่งจุดห้าศูนย์ ล้านตันข้าวเปลือกแล้วก็จำนวนสินเชื่อคงเหลือภายในระยะเวลาโครงการเนี่ยไม่เกินวงเงินสินเชื่อเป้าหมายค่ะส่วนโครงการที่สามค่ะก็เป็นโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการ ค้าข้าวในการเก็บสต็อกนะคะปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ที่รัฐบาลเนี่ยชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวที่จะเข้าร่วมโครงการผ่านธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารของรัฐที่ผู้ประกอบการค้าข้าวเนี่ยเป็นลูกค้าอยู่ตามมูลค่าข้าวเปลือกที่ผู้เข้าร่วมโครงการเก็บสต็อกไว้ในอัตราร้อยละสามต่อปีตามระยะเวลาที่เก็บสต็อกไว้ หกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่วันที่รับซื้อเป้าหมายอยู่ที่สี่ล้านตันนะคะนี่ก็เป็นในส่วนของความคืบหน้านะคะคุณผู้ฟังซึ่งก็เดี๋ยวรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการ มีมติเห็นชอบแล้วเนี่ยกับโครงการนี้นะคะในการที่จะให้เงินช่วยเหลือนะคะครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะคุณผู้ฟังฟังให้ดีนะอย่าไปยึดติดอยู่กับก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ฟังซึ่งที่มีการอนุมัติมาเนี่ยเป็นการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินสิบไร่หรือไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะซึ่งก็เดี๋ยวอดใจรอนะว่าจะได้กันในช่วงไหนอย่างไรนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มติได้เห็นชอบในเรื่องของโครงการการสนับสนุนนี้มาแล้วนะคะพี่น้องเราก็ รอกันอยู่นะคะสอบถามกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะในเรื่องนี้